นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ตลาดคลองถม ถนนเจริญกรุงนะครับตรงนี้ คลองถมเยาวราชนะครับนะมันจะต่อต่อกันคลองถมเยาวราชบ้านหม้อ ตลาดพาหุรัตน์นะครับนี่ นะครับของเก่ามือสอง
หกสิบหมดเลย
แผ่นเสียงนะครับแล้วก็เป็นพวก ตลับเทป ก็เป็นแผ่น ดี วี ดี เทปคัสเซ็ตนะครับ เนี่ย แผ่นเท่าไหร่ไม่รู้ขออนุญาตนิดนึงนะ โอ้โหเนี่ยหายากนะครับท่านผู้ชมนี่ดูสิ อยากได้ของดี <laughs> คนเยอะนะครับนี่วันนี้คึกคักน่าดู เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูนิดนึงนะ
สามร้อยสี่สิบ
เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกันก่อนสามร้อยสี่สิบ สามร้อยร้อยสามสิบ
ตลับเทป อ๋อซีดีพวกซีดี ดี วี ดี สามสิบนะครับ สี่สิบสามสิบแล้วก็ตลับเทปนี่สิบบาทนะครับ เยอะเลยนะครับ ก็มาเลือกมาหามาลื้อมาค้นนะครับนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ ตุ๊กตาสะสมของโมเดลญี่ปุ่นนะคือที่นี่ต้องบอกว่าเป็นแหล่งเลยนะ ที่ผมเดินพาท่านผู้ชมดูตามตลาดนัดทั่วไปนะครับ อาจจะเป็นเล็กน้อยนะแต่ที่นี่โอ้โหแหล่งใหญ่นะเยอะมากนะฮะท่านผู้ชม เนี่ย โมเดลญี่ปุ่นนะครับ โมเดลตัวการ์ตูนนะ ผมอาจจะเข้าไปไม่ถึงนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ห้าโมงอ่ะ คนเยอะมากนะ เขายังตั้งไม่เสร็จนะบางคนก็อาจจะยังไม่ตั้งรอบนอกนะครับเพราะว่า อ่าตอน ช่วงยังไม่มืดข้างนอกเขาก็อาจจะยังไม่ให้ตั้งนะตรงบริเวณนี้นะครับ เราจะตั้งตรงบริเวณด้านในก่อนนะครับ มี สารพัดเลยเนี่ย อย่างข้างบนนั้นก็จะเป็นตัวการ์ตูน โมเดลการ์ตูนนะครับซึ่งอยู่ในซอยนั้นก็เยอะนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับท่านผู้ชมวันนี้ ตลาดนี้ก็มีไปจนถึง เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนั่นแหละแล้วแต่คนอยู่ดึกนะ
อย่าไม่อยากแซวเลยเดี๋ยวโดน
เมื่อก่อนเขาเป็นตลาดมืดนะแถวนี้นะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มตั้งร้านแล้วนะแต่ว่าด้านนอกนี้อาจจะยังไม่ตั้งนะครับนะ จริงๆแล้วด้านนอกก็จะเต็มไปหมดนะครับ
เอ่อสี่ร้อย
วันนี้ก็มาเดินตลาดมือสองตลาดคลองถมนะครับ ในกรุงเทพในย่านเจริญกรุงนะครับ อันนี้เป็นโมเดลญี่ปุ่นนะครับเครื่องคือเป็นตัวการ์ตูนดังในญี่ปุ่นนะเขาสะสมกันนะ
เขาแว่นตาอยู่เขาหมด แต่ว่าไม่อยากใส่มันมันจะ
เทปคาสเซ็ตเนี่ย เทปคาสเซ็ตที่เป็นตลับอย่างเงี้ยเขาบอก ม้วนละสิบบาทนะ ม้วนละสิบบาทนะครับเนี่ย เพลงดังๆสมัยเก่า
ไปแถวนู้นแล้วแถวหมอมีแล้วมั้งป่านนี้ เพราะตอนหนูมามันก็เกือบถึงหมอมีแล้วอ่ะ
นะครับก็เป็นบรรยากาศในช่วงเย็นๆนะครับท่านผู้ชม ผมมาไวไปนิดหนึ่งท่านผู้ชม พ่อค้าบอกว่า สมัยก่อนเขาจะให้ตั้งตรงนี้ตั้งแต่ห้าหกโมงนะ ที่ผมเคยมารีวิวส่วนมากนะครับ ของเก่าประเภทนี้แหละวางกับพื้นอย่างนี้นะครับของสะสมต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้เทศกิจเทศกิจเขาไม่ให้ตั้งเขาให้ตั้งประมาณสองทุ่มใช่ไหมลุง ประมาณสองทุ่มนะครับประมาณสองทุ่มกว่าเขาจะตั้งแถวเนี้ยเป็น ถ้าจะมาเดินก็มาเดินช่วงกลางคืนนะครับ ก็จะถึงประมาณกี่โมงอะลุง
โอ้วายช่วงนี้ก็ดีสิบเอ็ดโมงมั่งเที่ยงคืนแล้วแต่จังหวะวัน
อ๋อ
ต้นเดือนเงินเยอะเงินออกก็เดินกันดึกหน่อย
<laughs> เดินกันดึก
แต่ช่วงนี้กลางเดือนแล้วก็
เออ
สิบโมงก็สิบเอ็ดโมงครึ่งก็เริ่มวายวายแล้ว
อ๋อครับเออเนี่ย นะครับอยากได้ของเก่าของสะสมนะครับโมเดลการ์ตูน อ่ากระเป๋าแบรนด์ดีๆนะครับของดีๆซ่อนอยู่ที่นี่นะครับนะ ก็ให้มาเลือกนะ ส่วนฝั่งนี้เขาเป็นพวก แผ่น เสียงนะครับเอ่อซีดี ดีวีดีนะครับแล้วก็เป็นตลับเทปนะครับ อ่าตลับเทปไม่สิบบาทนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูในซอยที่เขาขายของสะสมนะครับ เดี๋ยวดึกๆเผื่ออยู่นานอาจจะออกมาเดินข้างนอกด้วยก็ได้นะครับ ของแท้ดีๆทั้งนั้นนะ เนี่ย จิงโจ้ ไปเราเดินไป ข้างในแล้วกันนะครับ ข้างนอกเขายังไม่ให้ตั้งนะครับแถบนี้นะครับแถบนี้ เขาให้ตั้งแถบในอย่างเดียวนะ เอ่อน่าจะประมาณสัก ทุ่มครึ่งหรือประมาณสองทุ่มนะครับ เท่าที่ถามพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้นะ เพราะว่ามันเป็น ริมถนนนะครับจริงๆแล้ว บางอาทิตย์เมื่อก่อนเทศกิจเขายังไม่มาไล่นะตรงนี้ก็ตั้งได้ <coughs> ค้าขายก็ลำบากนิดนึงนะครับ เนี่ยพวกตลับเทปพวกซีดีหนังอะไรพวกนี้ ขายถูกครับท่านผู้ชม อยู่ในย่านเจริญกรุงนะครับถนนเจริญกรุงเจริญกรุงสิบห้า อ่า เอส เอ บี นะครับตรงนั้นเป็นแยก เอส เอ บี นะครับ <coughs> เนี่ยเทศกิจก็จะมาประกาศอย่างนี้นะครับก็คือไม่ให้ตั้ง ในฝั่งในฝั่งนี้นะ ก็เพื่อความเรียบร้อยของกทมนะครับ อาจจะยุ่งยากสำหรับพ่อค้าสักหน่อยนะ เนี่ย แต่ในซอยนี้เขาก็มาตั้งอยู่ข้างในอยู่นะ นี่นะ นาฬิกา ขออนุญาตนะครับ ก็เป็นพวกเสื้อผ้าพวกของใช้นะครับ ถ้าข้างในก็จะเป็น ตัวการ์ตูนนะครับโมเดลการ์ตูนฝั่งโน้น กล้องถ่ายรูปก็มีนะครับ มีกล้องถ่ายรูปด้วยนะ โทษนะครับ ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับอุปกรณ์ผมคือคือกระซักนิดนึงพอดีเบียดคน
ก็มันเป็นกลางพี่มันต้องมันต้องทนหน่อย เพราะมันบินต่ำกว่าพวก คือถ้ามันเป็นแอร์ทูแอร์
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ จริงแล้วซอยนี้จะเป็นซอยที่เขาขายพวกนี้แหละนี่นี่นี่ พวกตัวการ์ตูนเล็กๆนี่ตัวการ์ตูนตัวเล็กตัวน้อยนี่ พวกหงอคงพวก เขาเรียกอะไรอะโมเดลการ์ตูนสะสมนะครับชินจัง รองเท้าก็มีนะครับ เนี่ยถ้าท่านผู้ชมอยากได้แบบของที่ดีๆซุกซ่อนอยู่ตามเนี้ยเนี่ยเมื่อก่อนก็จะเรียกว่าตลาดมืดนะครับตรงบริเวณนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายใกล้สักเท่าไหร่เดี๋ยวเขาด่า <coughs> มันก็หลายคนนะครับหลายหลายบางบางทีมันก็เป็นหลายหลายกรณีนะครับคือ เจตนาเราแนะนำสถานที่นะครับถ่าย อ่าเพื่อพาท่านผู้ชมดูนะ แต่ว่าคนขายก็อาจจะไม่พอใจเราก็ได้นะครับ ผมเคยโดนเขาว่าด้วยนะ ก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับ เนี่ย มันเข้าไปข้างในแล้วนะครับท่านผู้ชม พวกตลับเทปนี่เยอะเลย นะครับก็แนะนำให้มาเดินประมาณสัก ทุ่มหนึ่งนะ ทุ่มหนึ่งไปทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปนะครับเพราะว่า ถ้ามาเดินช่วงประมาณสักห้าโมงหกโมงนี่ก็คืออาจจะ พ่อค้าแม่ค้ายังตั้งร้านไม่เต็มที่นะ เพราะเขา <laughs> เทศกิจไม่ให้ตั้งในช่วงกลางวันนะ ช่วงช่วงประมาณสัก สองทุ่มขึ้นไปพ่อค้าบอกจะเต็มพื้นที่นะครับ แล้วก็ผมอาจจะไม่ได้อยู่ดึกขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูในฝั่งนี้ที่เข้ามุงอะไรกันฝั่งโน้น ฝั่งนี้น่าจะเป็น ของกินนะยังไม่ได้เก็บของเลยนะตรงนี้ อืม อืมก็จะเป็นยังยังเป็นตัวการ์ตูนอยู่นะ ตรงนี้ เดี๋ยวเขาก็จะเก็บพ่อค้าแม่ค้าตรงนี้เก็บหมดแหละ กลางคืนก็จะเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนกะกันนะครับท่านผู้ชม ตัวการ์ตูนนะครับ ก็เป็น ของสะสมซะมากกว่า ขออภัยนะครับอาจจะกุกกิกกักกักนิดนึง <coughs> หัวรถไฟนี่หว่า อุปกรณ์วันนี้ไม่ค่อย smooth นะครับขออภัยด้วย คือคือกักกักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาเดินตลาดคลองถมนะครับตลาดมือสอง อของเก่า ของสะสมโมเดลการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นพวกอของใช้ต่างๆนะแต่วันนี้เขา ยังไม่อนุญาตให้ตั้งร้านในส่วนที่เป็น ริมถนนนะครับผมก็พาเดินเข้ามาข้างในก่อนนิดนึงนะ เนี่ย พ่อค้าก็ยังเพิ่งจะ ปูพื้นลงก็มีนะของยังไม่ลงมาเลย ของ <laughs> ของยังไม่ลงมาเลยคนมารอเลยเห็นไหม แสดงว่าสินค้าน่าจะเป็นที่นิยมน่าดูเลย พวกกางเกงยีนนะครับ เดี๋ยวผมเดินเข้าข้างในแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าข้างในก่อน ตลาดคลองถมในย่าน เยาวราชคลองถมนะครับท่านผู้ชมวันนี้ เดี๋ยวผมลองเดินเข้าในดูก่อนนะครับ ส่วนย่านนี้ก็จะเป็น จำหน่ายพวก ตัวการ์ตูนนั่นแหละ ผมเคยมาเดินอยู่ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปตรงนี้ ขออนุญาตนะครับ เดินเข้ามาซอกเล็กซอกน้อยนะ อ๋อเป็นพวก โมเดลการ์ตูนนะเยอะเลย ผมอาจจะถ่ายไม่ค่อยได้เพราะว่า คนเดินเยอะนะครับ นี่ขนาดยังไม่ดึกนะเนี่ย ถ้าดึกแล้วคนแน่นกว่านี้นะ
อืม
อันนั้นก็หรือลำไยอ่ะเหมียว
เนาะมีทั้งงอทั้งลำไยพี่หมูจะกินอะไร
เอาน้ำง้อด้วย
หลายต่อหลายช่องนะครับก็จะมา ถ่ายคลิปที่นี่เยอะมากเลย เนี่ย <coughs> โอ้ ไปเดินอ้อมออกข้างนอกนะครับ ผมชอบเดินข้างนอกมากกว่าเพราะข้างนอกก็จะเป็นของเก่าที่เป็นเก่าจริงๆอะครับ นะ เนี่ยถ้ากลางวันตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อขายของประเภท ทั่วไปนะครับปกติเลยเต็มไปหมดอะตรงนี้ แล้วเขาจะเก็บเขาลุมอะไรกันเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับตรงนั้น ผมเห็นเขาเริ่มลุมอะไรกัน เนี่ย แสดงว่าเขารู้จุดว่าเขาจะมาขายอะไรตรงนี้นะครับเนี่ยพอเขาเริ่มปูปุ๊บ เขาเหมือนมารอคิวเต็มเลย อ๋อเป็นตัว โมเดลการ์ตูนญี่ปุ่นนะเนี่ย ผมก็นึกว่าเขารออะไรไป คือต้องบอกว่าตรงเนี้ยเป็นแหล่งรวมของ โมเดลการ์ตูนญี่ปุ่นดังนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้การ์ตูนดังการ์ตูน ของญี่ปุ่นนะครับที่เป็นแนวสะสมนะครับก็ต้องมาเดินที่นี่แหละ ผมอาจจะถ่ายยาวๆไปหน่อยนะ เดินเรื่อยเปื่อยไปก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาเดินออกซอยนู้น ที่มีเขาขายของ ประเภทการ์ตูนอะ ตรงนี้ก็จะเก็บนะครับเป็นตลาดขายในตอนกลางวันนะครับ พอตอนกลางคืนประมาณ ห้าหกโมงเขาก็จะเก็บตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น อ่ากะที่เป็นพวกเข้ามาขายในช่วงกลางคืนนะครับ ถึงสักห้าทุ่มเที่ยงคืนนะ เมื่อก่อนขายทั้งคืนนะแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ขายทั้งคืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คนก็จะน้อยลงนะครับ พาเดินในย่านเจริญกรุงคลองถมนะครับท่านผู้ชม ไป เดินเลี้ยวไปทางนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาขายการ์ตูนเยอะ เนี่ย พวกอุลตร้าแมนนะ ชินจังโดเรมอนอะไรเนี่ย เยอะเลย ผมเคยมาถ่ายหลายรอบนะท่านี้ นะครับวันนี้ก็วนเวียนมาอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อาจจะโอ้ขอโทษ ผมอาจจะเดินไวสักหน่อยนะอย่าบอกอย่าบ่นว่าตาลายนะครับ อืมเปิดไฟแล้วเห็นไหม เมื่อกี้ยัง มืดๆอยู่เลย ตอนนี้เปิดไฟแล้วครับ
นี่อยู่นี่
แนะนำนะครับสำหรับท่านที่อยากได้ประเภทนี้นะการ์ตูนเด็กๆน้องๆหนูๆแต่ส่วนมากก็ผมเห็นเป็นพวกวัยรุ่นนะ
พูดอะไรปะ
วัยรุ่นมาซื้อกันเยอะเลย นี่ ที่ท่านเห็นตามตลาดนัดที่ผมไปไปถ่ายนะ อันนั้นแค่บางส่วนนะท่านผู้ชมที่นี่นะเป็นแหล่งรวมเลยแหล่งใหญ่ นะครับไม่ว่าจะซื้อเป็นยกชุด ซื้อเป็นเซต <coughs> ซื้อเป็น ซื้อเป็นเซตหรือว่าซื้อเป็น เป็นชุดใหญ่นะ เยอะมากนะเดี๋ยวผมเดินเข้าซอยนี้แล้วกันทะลุออกไปทางโน้น
ให้แฟนพี่เขาเลือกก่อนไม่รู้เลือกอีกเยอะป่ะ
ก็มีหลายร้านให้เลือกนะไม่ได้มีร้านเดียวนะ เป็นดงๆดีกว่านะที่นี่
อ่า thirty
โอ้ย
เยอะมากนะครับท่านผู้ชมก็ ก็แนะนำอีกหนึ่งสถานที่นะครับสำหรับท่านที่อยากได้การ์ตูน <coughs> โมเดลการ์ตูนต่างๆนะครับ โอ้ผมไปดูตรงนั้นก่อนดีกว่ารู้สึกอลังการ เป็น โมเดลการ์ตูนนะครับอุลตร้าแมนนะ เยอะมากคิตตี้ อันนี้เป็นหุ่นแปลงนะครับ
ป๊าว่าขนมเหมือนจริงจังมาก
มันก็จะเป็นความสุขของคนที่เขารักการ์ตูนประเภทนี้ครับ ตัวเล็กตัวน้อยเยอะเลย มันไม่ใช่เด็กๆซื้อไปเล่นนะเขาซื้อไปสะสมกันนะ
ยังไม่ไปไหนหรอก
ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรนะท่านผู้ชม ให้ดูไปด้วยกันนะกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกไปเดินออกไปดูข้างนอกนิดนึงนะว่าเขาตั้งร้านหรือยัง
ดูได้ครับดูได้ ดูอลิสครับดูอลิส อ่าพันสอง
เดินไม่ได้ครับแน่นตรงนี้ นะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่เป็น อ่า ของเล่นประเภทสะสมนะครับ ผมเดินไปถึงซอยไหนนะงงทิศ
ยี่สิบบาทคือสิบบาท
อ๋อออกมาทางเก่านะ <coughs> ไปเดินออกทางเก่าแล้วกันนะครับ